อ๋ออู้กันเรื่องสักหน่อย เอานั่งนั่งนี่ก่อน
ไอ้อย่างนี้
อันนี้งานขึ้นบ้านใหม่ เจิญอปต
อืม
อันนี้งานแต่งงาน เจิญอปต
เออ
อันนี้ฟ้อนผีมด เจิญอปต อันนี้งานบวชลูกเกี้ยว ขออบตเป็นเจ้าภาพ อันนี้แต่งงานอีกคำสามเตื้อประเดี๋ยวเนี่ยเจิญอบต แล้วอันนี้เลี้ยงปู่ย่าเจิญอบต อันนี้ฟ้อนเจ้านายเจิญอบต
อ๋อ อ๋อ
อืม
มาสู้เลยจ้ะ
เรือแหมสามใบเนี่ย
เออ
เฮ้ยสู่ใส่ไปอย่าข้าขี้ขานแจก
หมดเนี่ย
หมดเนี่ยมีแหมสองตู้
ก็ยังเอ๊ะแล้วเหลียกับข้าตอบแทนข้าจะไปเหลืออันยังอ่ะ
ก้าอีเกี้ยวลูกปู่ตาหลานข้านี่นะแต่งงานห้าเตื้อแล้ว
เออ มาหมีแล้วก็จะอี้ข้าให้ข้าใหญ่ๆเนี่ย
ก็นั้นเนาะมาต้องมาจมอยู่ไหนก็อบตอบตเฮ้ยไม่ได้รับได้นอนกับอบต
ก็นอนนะ